หน่อย
ครับผมคมคมจิตก่อสร้างหรือคมพีเคครับ
อ่ะไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
รู้ตัวประมาณเกือบเกือบสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พีเคครับ
ที่เดิมเลยใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
ครับ ก็พี่ๆนะคายช่วยกันครับ
นะฮะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคม
สิบเจ็ดเพิ่งต้นเดือนครับ
อ่าสูงเท่าไหร่
สูงประมาณร้อยหกสิบเอ็ดหกสอง
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณห้าสิบ กว่า
มวยสไตล์อะไรครับ
ทุกวันนี้จะมั่วแล้วครับ
<laughs> ครบเครื่องไปเลย
ก็ก็เพื่อนครับ
อ่าวันนี้เลยต้องมาเจอกับโจอาง โจอางศึกโจอางดำเคยต่อยกันไหม
ไม่เคยหรอก
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งกันต่อยเขายังได้ดูยัง
ดูมา
เขามวยสไตล์
เมื่อเขา
วันนี้มาเจอโจอางดำนะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามสไตล์เราครับ
อ่าล่าสุดต่อยไปที่
ที่นี่แหละ
วันนั้นต่อยกับ
เอกฤทธิ์ครับ
เปมั้ง
พลิกแพ้ยกห้า
พลิกแพ้ยกหน้าไปเหรอเวทเท่าไหร่
ตอนนั้น ร้อยร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่งวันนี้ต่อยร้อยสองนะเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ น่าเกินนิดนิดจุดหนึ่งจุดสองครับ
เออจุดหนึ่งจุดสองไม่น่ามีปัญหาอะไร
ไม่มี
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พ่อมาแจ้งเกิดเอาชนะนะ
ครับผม ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
อ่าสี่โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
เราเราสี่สิบห้าสิบได้
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากติดตามผมนะครับผมทำให้เต็มที่สำหรับวันนี้ครับ
พร้อมแจ้งเกิดด้วยนะอ่ะขอโชคดีก่อนครับ
ครับผม